จะพาเด็กๆร่วมกันร้องบทเพลงที่ชื่อว่า องค์พระเยซูเกิดในบ้านเบธเลเฮมนะคะโหเราก็จะต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์กันนะ เดี๋ยวเราร้องด้วยกันนะคะในบทเพลงนี้นะ อาจจะเป็นเพลงใหม่สำหรับเด็กๆนะคะ แต่ว่าอยากให้เด็กๆช่วยกันฝึกร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังด้วยกันนะ โอเค
องค์พระเยซูเกิดในบ้านเบธเลเฮม นอนในรางหญ้าต่างบัลลังก์สุขเกษม น่าประหลาดนักซึ่งทรงรักเรามากมาย รักเรามากมายมากมาย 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 น่าประหลาดนักซึ่งทรงรักเรามากมาย รักเรามากมายมากมาย องค์พระเยซูประทับอยู่ในรางหญ้า อยู่กับวัวควายช่างน่าอายยิ่งนักหนา ลดพระเกียรติลงเพื่อช่วยเราโลกา ทรงมาไถ่บาปไถ่บาป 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 ลดพระเกียรติลงเพื่อทรงช่วยชาวโลกา ทรงมาไถ่บาปไถ่บาป องค์พระเยซูถูกตรึงที่ไม้กางเขน รับโทษแทนเราพ้นจากบาปทุกเข็ญ พระกรุณานี้หาเปรียบไม่เทียบเท่า วายชนเพื่อเราเพื่อเรา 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 พระกรุณาหาเปรียบไม่เทียบเท่า วายชนเพื่อเราเพื่อเรา องค์พระเยซูจะเสด็จกลับลงมา คำที่สัญญาคงสำเร็จในไม่ช้า ตาเราจะเห็นพระองค์ลงมาจากฟ้า กลับมารับเรารับเรา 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 องค์พระเยซูจะเสด็จกลับลงมา กลับมารับเรา รับเรา เย้